พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 9 ข้อที่ 8 บันทึกว่า จงให้เสื้อผ้าของเจ้าขาวอยู่เสมอ และน้ำมันที่ศีรษะของเจ้าก็อย่าให้ขาด ข้อคิดจากพระวจนะ รักษาชีวิต รักษาการเจิม 1. เสื้อผ้าอาภรณ์ของเราต้องขาวสะอาด ประดับกายด้วยความประพฤติดีงาม ไม่สกปรก ที่สำคัญกว่าเครื่องแต่งกายภายนอก คือเครื่องประดับกายภายใน ท่าทีแรงจูงใจต้องบริสุทธิ์ ไม่เสแสร้ง จริงใจ บริสุทธิ์ใจ 2. ยิ่งชีวิตสะอาดมากเท่าใด น้ำมันแห่งการเจิมก็จะไหลมาสู่ชีวิตมากขึ้นเท่านั้น ตัวเราจะรับพระพร และเป็นทางผ่านแห่งพระพรของพระเจ้า 3. ถ้าเรารักษาชีวิตให้สะอาด เราจะไม่ขาดน้ำมันแห่งการเจิมของพระองค์เลย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ